ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็ ถึงคิวที่จะต้องตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ได้ถามไถ่กันเข้ามานะครับ คำถามจากแฟนรายการวันนี้นะฮะ ท่านก็ถามมา เรื่องเกี่ยวกับ มะม่วงนะฮะ นี่ท่านถามว่าอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอ่านข้อความก่อนบอกว่า รดน้ำฉีดทั้งต้น ปรากฏว่ามะม่วง แทงยอด แต่ใบนะหมายว่าแทงยอดแต่ใบหมายว่าออกมาแต่ใบ นะไม่แทงช่อดอก จะต้องแก้ไขอย่างไร หรือว่างด รดน้ำครับอาจารย์ นี่นะท่านเขียนมาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นความเข้าใจผิดของท่านอยู่ว่า ท่านไปคิดว่าการ รดน้ำเนี่ย จะทำให้มะม่วงสมบูรณ์แล้วมันจะออกดอก ไม่ใช่อะ มะม่วงจะไม่ออกดอกเพราะเหตุนั้น มะม่วงจะออกดอกจะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้อง อยู่สองอย่างนะครับ คือ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของอุณหภูมิ ก็หมายความว่ามันต้องการอากาศหนาวเย็น ถ้ายอด เป็นใบแก่ มันจะต้องการอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 25 องศาเซลเซียส นานติดต่อกัน 3-5 วัน แต่ถ้าเป็นยอดอ่อนเนี่ย มันจะต้องการอุณหภูมิต่ำลงมาถึง 15 ถึง 20 องศาเซลเซียส อันนี้ถ้าเป็นยอดอ่อนนะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องที่สองก็คือว่า มะม่วง จะต้อง มีค่าเขาเรียกว่า CN ratio นะ อัตราส่วนระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจน เมื่อไหร่ที่คาร์บอน นะ สูงไนโตรเจนต่ำ มันจะออกดอก แต่เมื่อไหร่ที่ไนโตรเจนสูง นะครับมันจะไม่ออกดอก เพราะกรณีที่เราไปรดน้ำมันก็จะเป็นการนำพาเอาปุ๋ยพวกไนโตรเจนเนี่ยขึ้นไปให้กับต้นมะม่วง เพราะฉะนั้นมะม่วงก็จะแตกใบออกมานะครับจึงไม่มีทางที่มะม่วงจะออกดอกได้เพราะว่าธรรมชาติมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อันวิธีการถ้าเราดูตามสภาพธรรมชาติเนี่ย มะม่วง ในระยะตั้งแต่ช่วงฝนหรือช่วงไหนก็แล้วแต่นะฮะที่มะม่วงได้น้ำเราก็จะให้เขาแตกใบอ่อนจากใบอ่อนรักษาใบอ่อนเอาไว้ แล้วก็ให้กลายเป็นใบแก่ที่สมบูรณ์ ใบอ่อนเป็นใบแก่ใบอ่อนเป็นใบแก่เนี่ยอย่างสมมติถ้าเรานับกันตั้งแต่ต้นฤดูฝนมานะครับ เราก็จะได้มะม่วง แตกใบสักประมาณ3ชุด และ พอสิ้นฤดูฝน เราก็จะหยุดการให้น้ำ และเมื่อหยุดการให้น้ำ นะครับเราก็จะ ไม่ให้น้ำเลยนะใจแข็งๆเลยนะแล้วเราก็รอลมหนาว พอลมหนาวมาก็จะออกดอก แล้วตอนช่วงที่มะม่วงออกดอกยังดอกตูมอยู่ ประมาณสัก 80% ของต้นแล้วเนี่ย นะครับเราก็จะเริ่มโชยน้ำ คำว่าโชยน้ำคือให้น้ำแต่น้อยๆนะครับเพื่อไปทำให้ต้นช่อดอกเนี่ยสมบูรณ์แต่อย่ากระทุ้งน้ำแรง เพราะถ้ากระทุ้งน้ำแรง จากที่เป็นช่อดอกอยู่เนี่ย มันจะเป็น กึ่งดอกกึ่งใบไปเลย หรือบางทีจะแตกใบอ่อนไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็น หลักของการให้น้ำทีนี้พอมะม่วงเริ่ม ติดลูกเล็กๆแล้วน้ำเนี่ย จะขาดไม่ได้เลย ปีนี้ มะม่วงโดยธรรมชาติ จะออกดอกไม่ค่อยดี นะโดยเฉพาะพันธุ์ออกดอกยากอย่างพวกเขียวเสวย แต่ถ้าพวกพันธุ์ทวายพวกน้ำดอกไม้ อะไรต่างๆนี่ก็อาจจะออกดอก กันได้ไม่ยากเพราะโดยนิสัยมันออกดอกถวายได้อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้มันหนาวกระหร่อมกระแหลม แล้วยิ่งบางคนกลัวมะม่วงจะตายไม่รู้ก็ไป รดน้ำเหมือนอย่างที่ท่านทำเนี่ย มะม่วงก็จะกลายเป็นใบไปหมด แต่ วิธีที่สอง ที่จะทำให้มะม่วง ออกดอกได้ แม้ไม่รอลมหนาว ไม่รอฤดูกาลนะครับ ก็คืออันนี้เป็นผลงานวิจัยของ คณาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งแต่เมื่อปี 2524 แล้ว นะครับ ก็คือการใช้สารที่ชื่อว่า พาโคพิวบิวทาโซน ซึ่งมีชื่อการค้าอยู่หลากหลายชื่อ นะครับท่านก็ลองดู นะสารที่ชื่อว่าพาโคบิวทาโซน นะครับ คราวนี้ ไอ้เจ้าสารพาโคบิวทาโซนเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆเราไปซื้อมาแล้วมะม่วงเป็นยังไงแล้วเราก็ราดไม่ได้ ข้อแรก ความสมบูรณ์พื้นฐานของมะม่วง ต้องมีครับ มะม่วงต้องมีความสมบูรณ์ นะฮะข้อต่อไป จังหวะเวลาในการราดที่ดี คือมะม่วง แตกใบอ่อน และใบอ่อนนั้นคลี่เต็มใบ แต่สียังเป็นใบอ่อนอยู่ ตรงนั้นในศัพท์ทางการเกษตรเราเรียกว่า มะม่วงอยู่ระยะ ใบพวง นะครับมะม่วงอยู่ระยะใบพวง เราก็ ราด รดด้วยสารพาโคบิวทาโซนย้ำว่าราดไปที่ โคนต้นรอบทรงพุ่ม อย่าไปแผลงไปฉีดไปพ่นไม่ต้องเลยครับราดอย่างเดียว นะครับทีนี้อัตรานี้ก็จะขึ้นอยู่กับว่า ขนาดทรงพุ่มของต้นมะม่วง ว่ามันมีทรงพุ่มเท่าไหร่ โดยปกติเวลาเราไปซื้อเนี่ยที่ข้างขวดข้างกล่องอะไรนี่เขาจะบอกอยู่แล้ว ว่าทรงพุ่มเท่าไหร่ จะราดประมาณกี่ซีซี นะครับ แล้วก็ผสมตามอัตราส่วนแล้วก็ราด นะย้ำนะ ข้อแรกมะม่วงต้องสมบูรณ์ข้อ2นะราดระยะมะม่วง เป็นใบพวง นะครับหรือใบเพสลาดเนี่ยนะฮะ ระยะข้อที่3ถูกอัตราส่วน นะครับ อย่างนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็รอเวลา นะครับก็แล้วแต่สายพันธุ์ของมะม่วง ว่าจะใช้เวลา2เดือนครึ่ง3เดือน นะครับตามเขาก็จะบอกอยู่ในรายละเอียดอยู่แล้ว นะครับ คราวนี้ เวลาที่เราจะทดสอบว่า มันจะออกดอกออกช่อนอกฤดูหรือยัง เขาก็จะ กระตุ้นให้มันแตกตาออกมานะครับ แล้วก็ เวลาตอนที่เรา จะเอาสาร ที่ชื่อว่า ไปกระตุ้นเนี่ย ให้มันแตก ยอดบางยอด ถ้ามันแตกออกมาเป็นช่อดอกนะแปลว่า เราก็ใช้ สารนั้นฉีดพ่นทั่ว ทั้งต้นไปเลย นะครับ พี่น้องแฟนๆรายการครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยมันถ้าทำตามมาตรฐานเนี่ยมันไม่มีพลาดหรอกนับอายุไปตามที่เขากำหนดเดี๋ยวมันก็จะออกดอกแต่การทำมะม่วง ออกดอกนอกฤดูนั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านเคยทำเคยราดมาก่อนไหม ถ้าต้นนั้นเคยราดมาก่อนเนี่ย สังเกตดูการแตกยอดออกมาเนี่ยนะมันจะสั้นเข้า นะ ปีต่อไปถ้าเราจะราดอีกเราก็จะต้อง ลดอัตราส่วนของการใช้ ลดน้อยลง โดยที่ดูว่ายอดเนี่ยมันหดสั้นลงมาประมาณเท่าไหร่ นะครับอันนี้ก็เกิดจากบางคน เพราะว่าสารพวกนี้เป็นสารยับยั้งการทำงานของพวก gibberellic acid นะครับ พี่น้องครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้หลายคนที่เป็นชาวสวนมะม่วงมืออาชีพเขาไม่รอมะม่วงในฤดูแล้วนะครับเขารอมะม่วงนอกฤดูทำมะม่วงนอกฤดูแต่การทำมะม่วงนอกฤดูนั้น มันจะมีปัญหาว่าทำให้ออกดอกออกช่อเนี่ยได้ แต่ ช่อดอกที่ออกมาแล้วพอติดลูก จะรักษาลูกยังไงให้คงอยู่นะฮะซึ่งผมจะได้คุยให้ท่านได้ฟังต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังผมคุยอะไรแล้วมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับส่งจดหมายมาก็ที่ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140หรือถ้าจะฝากคำถามก็ให้ส่งไปที่ @BUAN2494 กรุณาอย่าฝากข้อความใดๆไว้ใน inbox นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร